ขันธ์ห้าไม่เที่ยง ขันธ์ห้าไม่เที่ยง ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก ขันธ์ทั้งห้าไม่เที่ยง รูปขันธ์ มีลักษณะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เวทนาขันธ์ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สัญญาขันธ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารขันธ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา วิญญาณขันธ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือขันธ์ทั้งห้า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน คือมีลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่ ลักษณะการไม่เที่ยง สมมุติว่า ร่างกาย ของเรานี้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต มีขันธ์ไหนที่เหลืออยู่บ้างมีขันธ์ไหนที่ดับไป มีขันธ์ไหนที่ทำงานอยู่ได้บ้าง เมื่อร่างกายเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็หมายถึง ความรู้สึก ตอบสนอง ทางผิวกายทาง ร่างกายเนี่ยรู้สึกไม่ได้ จะต้องนอน อยู่กับที่ คอยคนดูแล ป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้อยู่ถ่ายเดียว แต่ชีวิตยังมีอยู่ ลักษณะแบบนี้รูปขันธ์ จะดับ รูปขันธ์นั้นตอบสนองไม่ได้แล้ว คือดับแล้ว คือไม่มีแล้วลักษณะอาการของรูปขันธ์ เมื่อกี้ขันธ์ทั้งห้ามีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ถ้าลักษณะอย่างนี้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี้ รูปขันธ์นี่ดับ ดับคือไม่สามารถตอบสนอง ลักษณะ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชา ขึ้นที่ร่างกาย นี้ได้ เพราะร่างกายนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เรียกว่ารูปขันธ์ดับ ดับคือมันรู้สึกไม่ได้แล้ว ทีนี้เหลืออะไรล่ะเหลือเวทนา เวทนาขันธ์นี่เหลืออยู่ เวทนาขันธ์คือความพอใจความไม่พอใจนี่เหลืออยู่ เวทนาขันธ์นี่ไม่ใช่ความทุกข์ ไม่ใช่ความ ทุกข์อย่างที่เราเข้าใจความเจ็บปวดความทรมานไม่ใช่เวทนาขันธ์แบบนี้ เวทนาขันธ์นี่คือความพอใจไม่พอใจนี่ยังเหลืออยู่ เพราะว่า เรายังไม่ตาย แค่ กระดิกตัวไม่ได้ พลิกตัวไม่ได้ ลุกนั่งยืนไม่ได้ เท่านั้นเองชีวิตยังมีอยู่ เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ยังเหลืออยู่ ยังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก่อทุกข์ให้เราอยู่คือไม่พอใจพอใจ ลักษณะแบบนี้เวทนาขันธ์ก็จะไม่พอใจเพราะว่าเรา ไปไหนมาไหนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ช่วยตัวเองก็ไม่ได้แต่มีชีวิตอยู่ มันก็จะอึดอัด มันก็จะไม่พอใจอย่างมาก ต่อมาสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์คือความจำ ก็ยังจำได้อยู่นึกคิดได้อยู่นึกอันนั้นจำอันนี้ได้อยู่ นี่สัญญาขันธ์ ยังมีอยู่ ต่อมาสังขารขันธ์ความคิดความคิดก็ยังมีอยู่ ยิ่งมีมากเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แต่มีชีวิตอยู่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นมาช่วย ต้องขอเขา จะได้กินได้อยู่ก็เพราะเขาขี้เยี่ยว เขาไม่มาเช็ดมาล้างให้ ก็จะต้องทนอยู่อย่างนั้น นี่อย่างนี้ ก็จะคิด น้อยเนื้อต่ำใจ เสียใจ มากมายเลย ตรงนี้ตัวสังขารขันธ์เนี่ยยังมีอยู่ความคิดเนี่ย ต่อมาวิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์คือรู้ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ที่ ดิ้นไม่ได้กระดุกกระดิกตัวไม่ได้พลิกตัวไม่ได้ ไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือ มาดูแล อย่างเนี้ยวิญญาณขันธ์นี่รู้ตลอด มีดับอันเดียวคือรูปขันธ์ รูปขันธ์คือตัวนี้ตัวเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชาเนี่ยคือ ลักษณะที่ว่า เจ็บปวดทางร่างกายไม่มีแล้ว ทางผิวหนังตามกายทำอะไรเพราะมันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ตัวชาตัวไม่รู้ตัวเลยเป็นอย่างนั้นแต่มีชีวิตอยู่ นี่ลักษณะนี้คือ ขันธ์ทั้งห้าไม่เที่ยงไม่เที่ยงอย่างนี้ คือทั้งห้าขันธ์น่ะไม่เที่ยงแต่เมื่อกี้ ได้ยกตัวอย่าง ว่าถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมีอะไรดับมีอะไรเหลือ ก็มีรูปขันธ์นั้นดับไปแล้วก็เหลืออยู่สี่ขันธ์คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นี่เหลืออยู่ กับร่างกายร่างกายที่เป็นอัมพฤกษ์ที่พลิกตัวไม่ได้นั้น นั่นคือตัวร่างกายคือตัวธาตุสี่ แล้วมีอะไรเที่ยงล่ะ อะไรแล้วมันเที่ยง ไอ้ขันธ์ห้าไม่เที่ยงแล้วมีอะไรเที่ยงอยู่ทีนี้ อันที่เที่ยงอยู่นั้นก็คือความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวคือรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ รู้สึกตัวไม่ใช่ความรู้สึก รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมันชา ไม่ใช่รู้สึกอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ารู้สึกตัว ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ารูปขันธ์ รูปขันธ์ที่มันรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมือชานี่มันดับไปแล้วเป็นอัมพฤกษ์ ทีนี้ <coughs> ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยคือ ความรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ อันเนี้ยคือความรู้สึกตัว แล้วรู้สึกตลอดเวลาว่า เราคิดอันนั้นคิดอันนี้ เรา นึก เราจำอันนั้นอันนี้ได้ เราก็รู้สึกไม่พอใจ มีความไม่พอใจที่เป็นแบบนี้ อย่างนี้มันก็มีความรู้สึกตัว มันก็จะมีไอ้พวกนี้ พวกขันธ์ที่ทำงานอยู่เนี่ย คือสี่ขันธ์เนี่ย ที่คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย คือลักษณะนี้ ทีนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวเที่ยง ตัวเที่ยงคือตัวความรู้สึกตัวหรือตัวสติเนี่ย ตัวสติเนี่ย เราจะเมื่อ มันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่ สติหรือความรู้สึกตัวเนี่ยอันเดียวกัน แต่ถ้าว่าความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นลักษณะของ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมือชา ความรู้สึกเนี่ยเป็น รูปขันธ์มันสะท้อนออกมา แต่ถ้าเรื่องอารมณ์ เรื่องอารมณ์นั้นเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์คือพอใจไม่พอใจเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ตัวนี้มันก็มีอยู่ นี่คือลักษณะของขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไม่เที่ยง ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงอย่างนี้ แล้วก็อันเที่ยงก็คือตัว ความรู้สึกตัวหรือตัวสตินั้นเที่ยง การที่คนเราหลงลืมจำมันนั้นอันนี้ไม่ได้ บางทีทำงานหลายอย่างแล้ว มันลืมจำไม่ได้ จะเอาอันนั้นไปก็ไม่ได้เอาไป จะหยิบนั้นมาก็ไม่ได้หยิบมาอย่างเงี้ย เพราะมันหลายอย่าง อันนี้เป็นลักษณะของขันธ์ห้าเป็นของสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นลักษณะที่ มันหลงได้ลืมได้จำได้ หมายมั่นได้ วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ เรียนรู้ได้ ไปจนถึงเป็นด็อกเตอร์ เนี่ยคือลักษณะการไปมัน แต่ลักษณะการ ที่มันไม่เที่ยงคือมันจำได้มันก็ลืมได้มันก็หลงได้อย่างนี้ นี่คือสัญญาขันธ์ ส่วนตัวสติหรือความรู้สึกตัวนั้น อันนี้มันจะอยู่ที่ตัว มันไม่มีลักษณะการจำการหลงการลืม ไอ้ตัวนั้นมันเป็นขันธ์เป็นตัวสัญญาขันธ์ ตัวสติเนี่ยคือมันเป็นการลักษณะรู้สึกตัวการตื่นตัว ตื่นตัวระวังภัย อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ย คือมันรู้สึกตัวแล้วเนี่ยมันจะทำถูกต้องได้เอง โดยธรรมชาติที่จะใช้ชีวิตเนี่ยเรียกว่าสติ นะมันไม่ใช่จำอันนั้นอันนี้ได้ บอกว่าสติไม่ดีแล้วจำ ของที่เอาไปวางไว้ก็ไม่ได้ ลืมเอานั้นมาลืมเอานี้ไป ไม่มีสติแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นความจำเป็นขันธ์ห้า ก็บอกแล้วว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงคือสัญญาขันธ์ก็ เป็นขันธ์หนึ่งของขันธ์ห้าไม่เที่ยงอย่างนี้